น้อยให้ไปเห็นบรรยากาศก่อนที่อาจารย์จะไปอยู่ที่นั่นใครอยากไปไปไปดูบรรยากาศว่าเป็นยังไงสถานที่เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่คงไม่ได้มีคนเข้าไปด้านในทั้งหมดในป่าคงเข้าไปไม่ได้ก็คงจะอยู่บริเวณรอบข้างก็เห็นแล้วแหละว่าบรรยากาศเป็นยังไงอย่างเงี้ยถ้าใครว่างเงี้ยใครสามารถจองตั๋วได้ก็จองตั๋วได้เลยวันที่ยี่สิบหกวันที่ยี่สิบหกเราจะถวายด้วยกันแต่ถ้าใครอยากจะไปรถบัสก็ต้องเดินทางตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้าถึงนู่นยี่สิบหกแล้วก็คือวันที่ยี่สิบหกเนี่ยพักหนึ่งคืนแล้วก็ยี่สิบเจ็ดเช้าเดินทางหรือยี่สิบเจ็ดเที่ยงเดินทางกลับกรุงเทพ ออกค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมดเหมือนเดิม
อาจารย์เขาถามว่าคนนอกไปได้ไหมอะคะ
ไปได้ทั้งหมดไม่ใช่เฉพาะแอดมิน
คนนอกไปได้ไหม
เดี๋ยวจะให้ลงทะเบียนเหมือนวัดพุคมินเลย แบบเดียวกัน
แล้วนอนที่ไหนอาจารย์
โอ้
เนี่ยแหละที่นอนนี่แหละกำลังเป็นประเด็นอยู่ว่าจะนอนที่ไหนเดี๋ยวอาจารย์ขอไปคุยกับทางวัดก่อนว่าสามารถเอาเต็นท์เนี่ยไปปักได้ไหมเอาไปนอนไปกลางนอนได้ไหมเพราะห้องน้ำมันเยอะมาก
นอนที่วัด
ห้องน้ำมันเยอะมากแต่ว่าเต็นท์เนี่ยเอาไปกลางนอนอาจจะนอนบริเวณรอบวัดอย่างเงี้ยมันมีพื้นที่อยู่อย่างเงี้ยอาจจะปักเรียงกันแล้วก็ใช้ห้องน้ำบริเวณนั้นอย่างเงี้ยก็อาจจะทำได้เพราะพระเนี่ยเขาจะอยู่ด้านในอยู่แล้วไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวอาจจะลองลองถามท่านดูอยู่ว่าทำได้หรือเปล่าเพราะคุณมันมาก
เอารถบัสกี่คันอะอาจารย์
ก็ไม่รู้แล้วแต่เพราะว่ารอบนี้มันสามวันไงถ้าสามวันเนี่ยคนอาจจะไม่ได้ไปเยอะเหมือนพุคมิน
อ๋อใช่
เราเรียนกลับเวลาสามวันคนก็อาจจะลางานไม่ได้ก็อาจจะน้อยลง
หนูไปนะอาจารย์หนูดูแลรถทัวร์เหมือนเดิม
สามวันเลย
เออได้นี่แหละต้องหาคนดูแลรถทัวร์เพราะว่าอาจารย์เนี่ยคงไม่ได้ไปกับรถการอะไรเงี้ยแต่ก็มานั่งคิดว่า ถ้าอาจารย์ไปนอนที่นั่นอ่ะน่าจะวุ่นวาย คือแต่ละคนมันจะไม่ได้อยู่กันเป็นปกติอ่ะมันจะต่างคนต่างวิ่งกันเข้ามากลัวเข้ามาเงี้ยซึ่งอาจารย์มองเห็นแบบความวุ่นวายก็เลยจะไปวันที่ยี่สิบหก
ไม่น่าวุ่นวายมั้งอาจารย์ไปวัดภูขมิ้นยังไม่วุ่นวายเลย
วุ่นวายอยู่นะขนาดอาจารย์ลงรถตู้ไม่ได้ต้องดันรถตู้เข้าไปลงข้างหน้า
เอาก็อาจารย์ฮอต
เดี๋ยวผมลางานสามวันเลยครับอาจารย์เอารถส่วนตัวไป
ลูกศิษย์ก็จะได้ใกล้ๆหน่อย
นั่นแหละก็จะไปใกล้ทีวันพุทธิตาไงวันพุทธิตาก็ไปเจอกัน
เดี๋ยวก็หนูก็ไป
เข้าไม่ถึงหรอกอาจารย์คนเยอะ
ได้ก็ได้มันมีเฉพาะพวกเราวันที่ยี่สิบหกอะมันจะไม่ค่อยมีลูกศิษย์ลูกหาเยอะจะมีเฉพาะกลุ่มเราแต่วันยี่สิบเจ็ดคนจะเยอะ
อย่างนี้
อีกอย่างหนึ่งอาจารย์ดูแล้วไม่เยอะมากวันที่วันที่เราไปมุทิตาเพราะว่า อย่างที่บอกมันสามวันคนมันก็จะตัดออกไปเยอะเลยอ่ะ เออตัดออกไปเยอะอาจารย์ว่าเต็มที่หลัก
ใช่
ร้อยสองร้อยคนเนี่ยก็เต็มที่แล้ว เพราะมันมันไกลมันต่างจังหวัดมันต่างจังหวัดแล้วมันเดินทางเหนื่อย
ไกลมาก
แต่ไม่แน่เดี๋ยวขอดูก่อนถ้าอาจารย์ไม่ได้เดินทางด้วยเครื่องบินก็อาจจะ
ครบหมดแล้วเนี่ย ครบแล้วค่ะ
เออเหมือนเดิมไปเพราะว่าถ้าไปอยู่วัดป่ามันไปนั่งคุยกันไม่ได้ก็ต้องต่างคนต่างกระจายตัวไปนอนของตัวเองไปภาวนาของตัวเองเพราะวัดป่าเนี่ย
อืมแซม คุยแล้วเราคุยแล้วฉันคุย
เมื่อเข้าไปแล้วเนี่ยห้ามพูดเสียงดัง
แล้วนั่งรถบัส
มัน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 ไม่ได้ก็อาจจะไปนอนด้วยอย่างเงี้ย เดี๋ยวขอดูก่อนเรื่องนี้ยังไม่แน่ใจแต่รถบัสเนี่ยมีแน่
อาจารย์ก็นั่งรถตู้ไปเหมือนเดิมนั่นแหละ <laughs> จะได้ไปด้วยกัน
อาจารย์นั่งพ่วง
ๆอันนี้ต้องดูต้องดู
ไปแวะเข้าห้องน้ำห้องอะไรจะได้แบบว่า <laughs> มี เอฟ ซี เยอะ
ใช่
เออมันวุ่นวายไงมันวุ่นวาย
จะได้หัวสั่นหัวคลอนไปด้วยกันไงอาจารย์พงาบพงเงย
ก็พี่
พร้อมกัน
ก็เขาบอกจะซื้อวิกให้ใส่ก็ไม่ใส่
บอกให้อาจารย์ปลอมตัวอาจารย์ก็ไม่ปลอมตัว
อาจารย์ ไม่ได้เข้าไปดูพิพิธภัณฑ์เลย
ทำไมจียอนเสียงเบาลงไปแล้ว
อาจารย์อยากดูพิพิธภัณฑ์
มันมันพูดพร้อมกันครับมันเลยตัดเสียงไมค์
อ๋อ
ใช่ค่ะ
อืม
จียอนพูดไม่ได้ยินเสียง
เอาเหรอ โหอาจารย์หนูพูดจนเจ็บคอหมดแล้วเนี่ยอย่าแย่งพูดนะเวลาพูดนะห้ามแย่งพูดนะเงียบเลยนะเดี๋ยวอาจารย์ไม่ได้ยิน
อ่าได้ยินละ ได้ยิน
เสียงพี่จียอนคนเดียวผมแสบหูหมดแล้วเนี่ย
พูดตั้งสามชั่วโมงแล้ว
เสียงแหลมมาเลย
ดีนะ
ใช่หนูหนูนั่งพูดคนเดียวตั้งสามชั่วโมงแล้วอาจารย์
เออ
เดี๋ยวผมลางานเลยพรุ่งนี้ผมลางานล่วงหน้าเลย
อาจารย์
มันจะได้ง่ายถ้าเราลาล่วงหน้าไกล
แวะวัดป่าบ้านตาด
ลาล่วงหน้าไกลๆเนี่ย
ใช่เผื่อไปแวะไหว้พระไหว้อะไรตรงไหนบ้างอาจารย์ ไปเครื่อง
หนู
เดี๋ยว
บินก็จะ
อยาก
ผมจะเอารถส่วนตัวไปนะพี่ๆคนไหนอยากจะไปกับผม
ไปด้วย อยากไปดูพิพิธภัณฑ์
ก็มีรถบัสไง พวกแอดมินควรจะไปรถบัสนะเพราะว่าจะได้ช่วยดูแลคน
อ๋อ งั้นผมไปรถบัสก็ได้
ใช่ ควรกระจายรถบัส
ไปขึ้นรถที่ไหนอะอาจารย์
ก็คิดว่ามันจะเป็นจากกรุงเทพนี่แหละแต่ว่าถ้าใครจะไปรถบัสก็ต้องอาจจะต้องสำรองที่ไว้ว่าเออให้ไปแวะรับแต่ถ้าแวะรับอาจารย์คิดว่ามันน่าจะแต่ก็แวะรับได้นะแต่ทีนี้ถ้าเดี๋ยวพอเราบอกว่าแวะรับได้ทีนี้มันก็จะกลายเป็นแต่ละคนก็จะให้แวะกันหมดทีนี้มันก็อาจจะช้าในการเดินทางไปอีกอย่างเงี้ย
ใช่
ไม่ได้ครับต้องต้องไปรวมตัวกันที่จุดนัดพบเลยมันมันจะได้ง่าย
ใช่ใช่ ใช่ใช่ น่าจะดีกว่า
หรือเราจะคุยกับพี่สนดูว่าอ้ำแล้วก็ขออาจารย์เติมน้ำมันรถแล้วก็ไปทางนี้อ่ะสายทางเนี้ย รถตู้คันหนึ่งอ่ะ
อืม
อันนี้แค่
อ้าวพี่ก็คุยกับเขาสิพี่ก็คุยกับเขาสิ
โอ้ยก็คุยกับอาจารย์ก่อนสิ <laughs> เธอก็จะบอกว่า
อาจารย์เขาอยากให้ดูรถบัส
ใช่ต้องไปรถบัส
ไม่รถบัสก็คนกรุงเทพไงเราอยู่ต่างจังหวัดไงมันกว่าจะขึ้นไปกรุงเทพมันก็ยังไงอยู่
ต้องจ่ายเองนะ
ออกเช้าไม่ได้นะ
มีมีต้องจ่ายเองอาจารย์ต้องจ่ายเอง
ต้องจ่ายเองเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันก็จะกลายเป็นว่าถ้าใครอยากจะเหมารถตู้ไปเองอย่างเงี้ยอาจจะก็ต้องออกให้หมด
งั้นก็ ก็ดูก่อนเดี๋ยวก็ค่อยค่อยว่ากันอีกทีนึงแล้วเราออกเองกันก็ได้พูดถึงว่าถ้าเราไปทางเนี้ย
ใช่ อืมก็เดี๋ยวลองดูอีกทีหนึ่งรายละเอียดเดี๋ยวค่อยว่ากัน
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปดูรถรถบัสให้ดีกว่างั้น
เพราะมัน
อาจารย์บอกว่าไปกับถ้าอาจารย์นั่งรถตู้ไปแล้วก็ไปขบวนเดียวกัน
ใช่
ใช่
พร้อมกัน
แต่รถตู้อาจารย์มันจะไม่ใช่รถตู้ปกติมันเป็นเอาผาดเอาผาดมันจะนั่งได้แค่เต็มที่สี่คน
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวลองถามพี่สนแกดูก่อนว่าเผื่อแกไปได้เงี้ยก็จะได้ไปขบวนเดียวกัน
เออ
ออกเองก็ได้อาจารย์ไปด้วยกันไม่เป็นไร
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งเดี๋ยวใกล้ๆค่อยว่า
จ้ะ
ทัวร์
ตอนนี้อาจารย์แค่พูดไว้คร่าวๆแต่เดี๋ยวก็จะอาจจะประกาศประมาณสักสิ้นเดือนมกราก็คงจะประกาศชัดเจนอะไรเงี้ยขอวางแผนอะไรให้เรียบร้อยก่อนเพราะว่าแต่ละคนจะได้เตรียมตัวเพราะมันตั้งสามวัน
ครับเดี๋ยวผมซื้อเต้นไว้ครับ
จะได้เตรียม เก็บเงินอะไรอย่างเงี้ย
ชื่ออะไรนะคะ
อุ๊ย
มันต้องมีเต็นท์เป็นน่ะเนาะนอนเนาะถ้าถ้าจะบรรยากาศดีเนาะช่วงเมษามันก็น่าจะไม่หนาวแล้วร้อน
ซื้อเต้น ซื้อเต็นท์
ใช่เผื่อแต่ละคนจะต้องเตรียมเต็นท์ของตัวเองมาอย่างเงี้ย
นอนในศาลาที่ฉันข้าวได้ไหมคะใหญ่โตมาก
จริงๆมันได้แต่เราต้องขอหลวงพ่อไงได้เราคงทุกคนนะคงได้นอนที่เดียวกันหมดก็คือด้านนอกวัด ด้านนอกวัดอาจจะแบ่งเป็นผู้หญิงเนี่ยนอนด้านนอกวัดด้านนอกวัดมันก็จะมีกำแพงอีกกำแพงสำหรับนอกวัดก็จะล้อมรั้วรอบขอบชิดก็ กางเต็มได้เลยอะไรเงี้ยและอีกส่วนหนึ่งผู้ชายอาจจะนอนในพื้นที่วัดเพราะว่าพื้นที่วัดเนี่ยปกติกลางคืนจะไม่ให้ผู้หญิงเข้าไป
โอ้อาจารย์คนคงไปเยอะมากแน่ๆเลยอ่ะ วัดแตกซะมั้งเนี่ย
ลูกศิษย์อาจารย์หนูว่าก็เยอะพอพอสมควรนะอาจารย์
ไม่น่ามั้งไม่คงไม่เยอะเท่าไหร่หรอกเพราะว่า
นั่นน่ะสิ
ช่วงนี้ดราม่าไปเยอะเหลือเกินนะ
ตรงสัก
ไม่ไม่หมายถึงมาทางเขตอีสานนะคะที่เขาเดินทางมากันเองวันที่ยี่สิบหกอ่ะ
โดยปกติคนอยู่ในพื้นที่อีสานเขาจะไม่มาเขาจะไม่มาวันนั้นเขาจะมาวันที่ยี่สิบหก เอ้ยยี่สิบเจ็ด
อ๋อเพราะว่า
ไม่แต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 ่มันเป็นวันที่อาจารย์ไปไงครับแล้วแล้วยิ่งถ้าอาจารย์ประชาสัมพันธ์น่ะผมว่าคนไม่ต่ำกว่าสี่พันแน่สี่พันห้าพันน่ะ
ใช่ใช่
ถึงล็อกเราดิ มันไม่ได้เยอะขนาดนั้นหรอกเพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันต่างจังหวัดส่วนมากส่วนมากที่มันเยอะเพราะว่ามันเป็นกรุงเทพแต่ว่ายี่สิบหกอ่ะ ไอเวลาไอนอนอ่ะมันไม่เยอะหรอกแต่ว่าคนในจังหวัดอาจจะมาวันที่ยี่สิบหกเนี่ยอันเนี้ยอาจจะอาจจะมีอุดรอย่างเงี้ย
ผมจะไปซื้อเต็นท์ก่อนเถอะ
อาจารย์ก็ อาจารย์ก็ไปแต่พวกเราสิใครอยากไปให้เขาไปเอง
มีคนซื้อเต็นท์รอแล้วค่ะ
<laughs> ไปแต่ แต่ว่าคนก็อยากไปเนาะอยากไปมุทิตาเนาะหลวงพ่อ
ใช่
เรายังอยากอะไรคะ
ใช่หนูว่าหนูว่าคนน่ะต้องไปเยอะแน่ๆเลยเชื่อหนูดิอาจารย์
ไม่เยอะหรอก
แต่มันสามวันนะมันสามวันมันน่าจะไม่เยอะหรอก
เยอะเชื่อหนูสิอาจารย์เยอะขนาดทอดกฐินเราว่าจะไม่เยอะยังเยอะเลย
สามวันมันก็จะตัดออกไปเยอะ กฐินมันวันเดียวไง
แล้วมันเป็นช่วงปิดเทอมด้วยนะครับอาจารย์
วันเช้าเย็นกลับ อืม
ใช่ช่วงปิดเทอมด้วย
ช่วงเด็กปิดเทอมด้วยนะครับ
ปิดเทอมเด็กปิดเทอมแต่ผู้ใหญ่ไม่ปิดเทอมไงมันทำงานไง
คนเยอะแน่ อ๋อ
ผู้ใหญ่ไม่ปิดเทอมนะ
ตรงกับเสาร์อาทิตย์
ศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยใช่ไหมอาจารย์
ศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ย
ยี่ห้ายี่หกยี่เจ็ดใช่ไหมคะ
ยี่ห้ายี่หกยี่เจ็ดใช่
ใช่ศุกร์เสาร์อาทิตย์อาจารย์เมษา
ใช่ศุกร์เสาร์อาทิตย์
อุ๊ยหนูว่าน่าจะเยอะอยู่ถ้าถ้าศุกร์เสาร์อาทิตย์น่ะ
ใช่เต็มที่
แล้วจัดปฏิบัติวันไหนอ่ะเดือนเมษาอาจารย์มันจะ
ใช่
ห่างกันเยอะไหม
เตรียมกล้องเตรียมเต็นท์พร้อมค่ะ
ไม่ไม่งั้น ไปช่วยงานอาจารย์แล้วเดี๋ยวจะมาลาไปนู่นอีกเดี๋ยวจะไอ้นี่ไงไปได้ไม่ได้ยังไม่รู้เลย
เดี๋ยวผมจะได้ซื้อ
เก่งจะไปซื้อ
ผมต้อง
ยาว
เต็นท์ใช่ไหม
ซื้อเต้นไปนะนี่
ซื้อเต็นท์
คือเต้นคือเต้น
โอ้ย
เก่งเก่งคนจังหวัดอะไรเนี่ยเก่ง
อีสานใช่ไหม
ชัยภูมิครับ
แต่อย่าพูด
ชัยภูมิแต่
เมาล้าวไปโลด
โอ้ยเว้าเล้าอาจารย์ฟังบ่รู้เรื่อง
เออ อาจารย์ก็ก็พูดลาวได้
ลองให้พูดดูดิ
เดี๋ยวก็เจอกระโถนหรอก
เขาอาจารย์ฟังออกอยู่
อาจารย์ฟังลาวภาษาลาวออกไหมคะ
อาจารย์ฟังออกแต่พูดไม่เก่ง
อีสานอีสานไม่ใช่ภาษาลาว
ฟังได้บ้าง
ไม่ดีกว่าครับพูด
อาจารย์ฟังออก
พูดภาษากลางดีกว่าพูดถูกมั่งผิดมั่ง
สิบ
เอาหมีไปไหนอ่ะหมีเนี่ย
อาจารย์ เอฟ ซี เขาเป็นห่วงอาจารย์มากเลยว่าอาจารย์โดนโจมตีเยอะเขาบอกว่าเป็นกำลังใจให้อาจารย์นะ
เออสาธุ
ใช่ผมลงคลิปมีแต่คนมาให้กำลังใจเต็มเลยครับอาจารย์
อืมเป็นเรื่องปกติ
แต่ว่าไอ้คนที่มาเม้นด่าผมก็ไล่มันลงหลุมไปหมดนะครับ
เชื่อแต่เหลือแม่กัน
เขาด้วย
อาจารย์มีคนรอลง
มาแล้วแม่
ผมลงสั้นๆไปในคนไลค์สี่หมื่นกว่า
ทะเบียนแล้วเนี่ย
<laughs>
คนให้กำลังใจเยอะมาก
แม่กันมาแล้ว
บางทีคนเขาพูดเรื่องเรื่องเรื่องสังขารพระหนูก็อธิบายนะคะ แล้วหนูก็บอกให้เขาฟังคลิปเต็มนะหนูเราอยากให้เขารู้จริงอะ
มีกำลังใจให้กันครับจ้า
แก้ไม่
ผม
ใจให้กัน
ได้หรอกมันยากคนมัน
ผมผมไม่อธิบายอ่ะผมว่าอาจารย์อธิบายไปเยอะแล้วแล้วใครที่เข้ามาเม้นในในช่องผมแบบ
อ่า
ประสาทประสาทหน่อยผมก็ไล่ลงหลุมไปหมดเลย
จริงๆคนมันรออยู่แล้วแหละมันรอจังหวะพอเวลามันได้จังหวะปุ๊บจริงๆมันไม่ได้เป็นแฟนคลับเราหรอกแต่มันรอจังหวะ
จริง
พอเวลามันได้จังหวะปุ๊บมันก็ซ้ำเลย
หนูว่า เขาไม่ฟังเหตุผลอ่ะเพราะว่าถ้าเขาตั้งใจฟังแบบเป็นกลางนะยังไงเขาก็เข้าใจแต่คนพวกนี้เขาไม่เป็นกลางไงเขาตั้งใจจะซ้ำอยู่แล้ว
อืม
ไม่ใช่หรอกพี่อุ้ยผมว่าคนอ่ะมันปักธงไว้ในใจอยู่แล้ว
ต่อต่อให้พูดดีแค่ไหนเขาก็หาเหตุผลมามาต้านเราอยู่ดีนั่นแหละ
อืม
คนมันปักธงไว้ในใจอยู่แล้วว่า
ใช่
คือมันแอนตี้อยู่แล้วอ่ะมันปักธงไว้อยู่แล้วไม่ว่าเราจะอธิบายยังไงอ่ะ มันก็ไม่เข้าไม่เข้าถึงใจเขาหรอก
อืม
ก็เขาไม่ชอบอ่ะเขาอคติ ถ้าเป็นสมัยก่อนที่ที่หนูยังไม่ได้เคยฟังธรรมกับอาจารย์หนูก็คงจะ
ก็ก็นั่นไงเขาไม่ชอบ
โกรธเหมือนกันนะถ้ามีคนมาพูดแบบนี้เพราะว่าหนูไม่เข้าใจไง
ขอบคุณค่ะ
แต่ว่าตอนนี้มันเหมือนเราเข้าใจแล้วมันก็
ช่วงแรกๆนะพ่อกับแม่ผมก็ก็ไม่ชอบฟังอาจารย์นะ
ไม่
ผมผมเปิดเปิดไปเปิดมาเอาไปเอามาทุกวันนี้แม่ผมขอหนังสือพุทธวจนะแหละ
อืมเออสาธุ
ที่ผม ผมไปสวดมนต์ผมกลับมาผมก็เอาหนังสือมาให้แม่แม่ก็นั่งสวดทุกวัน
เออดีสาธุอนุโมทนา
ดีเนาะดี
ดีมาก
อาจารย์ปีปีที่ปีใหม่ปีที่แล้วหนูเห็นอาจารย์ใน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 ที่เขาตัดคลิปเราลงอ่ะ หนูว่าตาคนนี้ใครวะทำไมเขาเขาด่าขนาดนี้แต่หนูไม่ได้ฟังอ่ะนะหนูเห็นแต่ด่าตอนด่าแล้วหนูก็ปัดทิ้ง แล้วก็มาเจออีกทีหนึ่งตอนตอนปีชง พอไปฟังเออเขาท่าดีวะหนูก็เลยเข้าไปฟังทุกวันเลย
อีกใช่
แล้วก็แชร์ให้อ้ามแชร์ให้จียอนฟังตลอดเลยอะ
อืม
ไปรอบแรกหนูพาญาติไปเจ็ดคนแต่หลังๆมาเขาลางานไม่ได้กันแต่เดี๋ยวนี้เขาก็ฟังอยู่
หนูปัดทิ้งตลอดเลยนะอาจารย์
อืม
เอาจริง
กว่ามันจะมาได้อาจารย์หนูลากแล้วลากอีก
อาจารย์ครับผมบวชมาเจ็ดปีอ่ะผมผมได้นักธรรมเอกนะ ผมผมยังไม่รู้สึกว่าตัวเองรู้ธรรมเท่าตอนนี้เลย
โอ้สาธุ จบนักธรรมเอกเลยนะ
ว่าแล้ววัน
ๆที่หนู
ครับผม
นี้มีคนเรียก
ตอนที่หนูเจออาจารย์ใหม่ๆอ่ะหนูก็ปัดทิ้งตลอดเลยนะหนูหนูหนูขอโทษนะอาจารย์ที่หนูอะแบบว่าปามาอาจารย์ว่าไม่ดีหนูหนูหนูจะพูดให้ฟังเลยเฮ้ยอีตาหัวโล้นอะไรก็ไม่รู้ว่าพูดอะไรไม่รู้ว่า ปัดทิ้งเลยนะอาจารย์แล้วพี่อุ้ยอ่ะเขาก็เขาก็มาส่งให้ดูอ่ะหนูก็เลยเอ้ยลองฟังดูหน่อยเออเขาก็โอเคอยู่ก็พูด เข้าหูมั่งไม่เข้าหูมั่งหนูก็เลยลองฟังดูแล้วเขาก็บังคับให้หนูไปนะรอบแรกอ่ะจริงๆหนูไม่ได้อยากไปเลยนะอาจารย์เขาบังคับหนูไปเพื่อนน่ะ
เออกูดูหน้ามึง
หนูไม่ได้อยากไปนะ
กูดูหน้ามึงออก ไม่บอกกันเลย
วันนี้จะสิง
หนูไม่ได้อยากไป ที่หนูไปเพราะว่าเขาบังคับแล้วพอหนูไปแล้วหนูที่หนูบอกอาจารย์อะว่าหนูหายป่วยแหละแล้วหนูก็เลยเออตัดสินใจไปตลอดเลยเนี่ยเห็นไหมทุกวันเนี่ยหนูแทบจะสิงอาจารย์อยู่แล้ว หนูมีโอกาสหนูหนูจะต้องไปตลอดเลยอ่ะ
ห่วง ห่วงขายของอยู่นั่นแหละหนูพูดแล้วพูดอีกนะหนูบอกว่าเอายิ่งร่างกายก็ป่วยอยู่เนี่ยมึงมีโอกาสสักกี่วันมึงลองไปดูก่อนมึงลองไปหนูพูดทุกอย่างนะอาจารย์พูดแบบว่า เออนะเดี๋ยวก็ได้ไปจนได้เนี่ยบอกว่าเดี๋ยวอาจารย์จะไปบวชแล้วนะอะไรเงี้ยเนาะเขาจัดแค่เดือนละครั้งก็จะค่าไปสักวันสิอะไรอย่างเงี้ย พูด โอ้โหเนาะอ้ามเนาะ โอ้โหแทบจะแบบว่า
เออ ลากไปได้
เออกว่าจะลากไปได้
ไปหนูหนูไม่ชอบอะไรแบบเนี้ยนะหนูไม่ชอบอ่ะเพื่อนก็บังคับให้หนูไปเออหนูก็ไปแบบ เออไปก็ได้วะอะไรเงี้ยไปแบบไม่เต็มใจไปจริงๆอาจารย์หนูไม่ได้เต็มใจไปเลยนะ
มีคนบอกอาจารย์ด่าไม่ทันพี่จียอน
เออ
ก็เนี่ยก็ช่างได้เกิดมาเป็นลูกศิษย์เป็นอาจารย์กันพอกัน <laughs> ปาก
เออ
นี่ ยังคุยกันอยู่ดีเนาะเรามาเจออาจารย์ตอนตื่นแล้ว <laughs> ถ้าเจอแต่ก่อนนี่ ไปเลยจ้ะพญานงพญานาคไปไหว้ด้วยกัน
รดน้ำมนต์
ไปนู่น
ก็อย่างที่หนูบอกอาจารย์ไงถ้าหนูถ้าหนูเจออาจารย์ก่อนนั้นน่ะหนูจะไปสักลายมือแล้วนะหนูจะได้ขายของดีอ่ะที่หนูบอก <laughs> เกือบไปแล้วแม้เกือบไปแล้วแม้
อาจารย์ก่อนนั้นน่ะ
พอดีมาเจออาจารย์ก่อนไม่งั้นนะโทโทสักลายมือแล้วจ้า
ไปสักคิ้วงอเฮงก็ทำนะ
คิ้วไม่เท่ากัน
อาดีโท ไปสักคิ้วแต่ว่าสักธรรมดาไงแต่ก่อนเขาบอกมีสักคิ้วโง่เฮงใช่ไหมแล้วสักแล้วจะรวยเนาะขายของดีแต่หนูไม่ได้ไปสักหรอกเกือบไปแล้วแต่ว่าไปสักธรรมดาไง แหม สุดไหมล่ะ
ไม่เท่ากันอีก
เออสุดไหมนะแล้วก็สักมาไม่เท่ากันอีกนะอาจารย์ นี่นางกงนางกวักนะถวายนงถวายน้ำนะน้ำแดงไอ้คงไอ้ไข่นะโถเต็มที่อาจารย์โรยเกลือนี่นะโรยโรยโรยรอบร้านนะโรยรอบร้านนะก็ยัง
อาแปะอาแปะ มีอาแปะด้วย
เออ
ไม่ทำไมไม่รวยวะโรยขนาดนี้ทำไมไม่รวยสักทีอ่ะ
เออ
หนูหนูบอกว่าจียอนจอมปลวกหลังบ้านมึงอะมึงไหว้เขามั่งเปล่า
เออ
เข้าไปเลย
พี่อุ้ยอ่ะเขาบังคับให้หนูไปไหว้จอมปลวกด้วยนะดีแต่หนูยังไม่ได้ทำ
แต่ก่อนแต่ก่อน
ก่อนด้วยนะ
อาจารย์ครับก่อนก่อนมารู้จักอาจารย์แม่ผมยังไหว้ลกแมวอยู่เลย
ครับ
อืม
เออโอ๊ยทำมาหมดนั่นแหละใคร ไม่ได้มันจะได้มาง่ายๆนะลกแมวนะ
ผมก็เถียงกับแกนะแม่จะไปไหว้อะไรกับลกแมว
เน่เกือบไปแล้วเกือบจะไปไหว้จอมปลวกนี่อาจารย์ตอนนั้นนะนะที่เขาบอกว่าให้ตื่นตีห้าตีสี่อะไรมาจุดธูปสิบหกดอก <laughs> หนูตื่นขึ้นมา
แจ้ง
มาจุดธูปสิบหกดอก โอ้กลางค่ำกลางคืนฝนตกมามามานั่งจุดธูปเพื่อว่าจะรวยเปิดโชคเปิดนรกสวรรค์อะไรเขาน่ะหนูทำหมดนะอาจารย์เต็มที่อ่ะมันก็ยังไม่รวยสักทีอ่ะ
เออ
เนี่ยก่อนจะมาเจออาจารย์ไม่กี่ไม่กี่เดือนก็ไปสวดพันยักษ์กันนะใส่สินเต็มหัว
นะ
เออแต่พอมาฟังอาจารย์แล้วพวกหนูวางทิ้งได้เลยนะเอานางกงนางกวักลงหิ้งลงอะไรหมดเลยนะ
นี่นางกวักไอ้คงไอ้ไข่นี่ไปหากินกันเองนะไปอยู่ในทาง
เอาออกหมดเลย
มากินเอง
นาไปหากินกันเอาเองเลย
เอาออกหมดเลยอาจารย์ขอบคุณนะคะ
ไม่ให้น้ำนมน้ำแดงไม่ให้กินแล้วนะ
เออ
ขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะที่ทำให้พวกหนูเนี่ยตาสว่างตื่นรู้ขึ้นมาบ้างเนี่ยไม่งั้นเนี่ยไปถึงไหนต่อถึงไหนกันแล้ว
ไม่งั้นไปถึงไหนแล้วไม่รู้
กูไม่ได้ทำให้มึงตาสว่างอย่างเดียวปากสว่างด้วยพวกมึงอ่ะ
เป็นเป็นทุกคน เป็นทุกคนอ่ะ แต่ก่อนก็ผมผิดเยอะเหมือนกันอะ
ไม่แปลกหรอกนะที่อาจารย์จะเป็นที่รักของใครหลาย ๆ คน ทุกเพศทุกวัยเลยมีแต่คนรักอาจารย์ ชี้ทางสว่างให้กับทุกคนเลย
เกือบจะ เกือบจะไปนู่นกันแล้วเขาคิดจะกูดกันอีกแล้วเนาะยอนเนาะปีนี้ปีที่แล้วเนาะ
ครอบครัวหนูด้วย
เขาคิดจะกูดนี่หนูไปกันทุกทุกปีนะไปถ้าเออถูกหวยถ้าถูกหวยรางวัลที่หนึ่งจะเดินจะเดินจากข้างล่างไปถึงข้างบนเลยนะพอดีมันไม่ถูกโธ่
เกือบได้เดินขึ้นเขากันแล้ว
ไม่ถูกเลยไม่ได้เดินไม่งั้นเดินไปข้างล่างอีก
เนี่ย อ้ำถ้าเกิดเราเราถูกหวยนะเราเดินตั้งแต่ตีนเข่าเลยนะอ้ำนะ
เออ
นี่ตั้งแต่จนวันนั้นมานี้ยังไม่ได้เดินเลย
สามปีแล้วก็ยังไม่ถูกสักทีนึงก็เลยไม่ได้เดิน
นี่พระธาตุพนมนะอาจารย์ไปกันบ่อยมากเลยนะไปทุกปีนะจ๊ะห่มผ้าพระธาตุนี่ไปกันทุกปีไปทุกปีเลยห่มผ้าพระธาตุคือมันยังไม่รวยสักที
บาง เขียวกัน
พี่จียอนเว้นช่องไฟบ้างครับเดี๋ยวเป็นลม
อืม
ไม่ได้พูด
พูดพูดยาวเลย
เออให้ผู้อื่นเว้าเนี่ยเปียง
เอาอยากเล่าประสบการณ์ให้ฟังอ่ะ ดีนะถ้าเกิดว่า
ยอมเสียงดังมากเลยอ่ะ
ถ้าเกิดแต่ก่อนเนี่ยรู้จักอาจารย์คงได้ไปดูดวงด้วยกันแล้วเนี่ย
อาจารย์ไม่ได้พูดเลย
ดูดวงเป็นหมอดูเนี่ย ดูลายมือเลยมั้งดูได้เสียค่าครูกันเลยมั้ง
อาจารย์ไม่ได้พูดเลยเขาแซวมา
ผมรู้อาจารย์คิดอะไรอยู่ ให้กูเว้าเนี่ยสูให้กูเว้าจะค้ำเนี่ย
อาจารย์หนูก็ อยากจะอยากจะพูดความหลังให้ฟังไง
อาจารย์อ่านคอมเมนต์
ที่อาจารย์บอกอะบอกความหลังของอาจารย์หนูก็อยากจะบอกความหลังให้อาจารย์ฟังไง โอ้โหความหลังอะ โอ้ขอบคุณอาจารย์นะเนี่ย
อาจารย์บอกให้กูเว้าจะค้ำเนี่ยสู
อาจารย์ อาจารย์อดทนหน่อยนะทนฟังหน่อยมันก็อยากมีอะไรจะพูดอ่ะเอออยากพูดให้ฟังอ่ะ
อาจารย์บอกกูไม่น่าพลาดขึ้นมา
อั้น อัดอั้น
เออเนี่ยไม่ไม่ไม่ได้มีเวลาคุยกับอาจารย์ตั้งตั้งเยอะนะขนาดไปสวดมนต์น่ะก็ไม่มีเวลาคุยกับอาจารย์น่ะก็เลยอยากพูดบ้างอ่ะอยากพูดนิดนึงพูดไม่เยอะ
ตามันพูดมาสามชั่วโมงแล้วนะเนี่ยมันยังพูดได้
พูดนิด
แบตจะหมดแล้วนะ
นิดนึงจริงๆครับนิดนึงจริง
ไหน ไหนไหนอาจารย์ก็ว่างแล้วก็อุตส่าห์สละเวลามาคุยกับพวกหนูหนูก็เต็มที่นิดนึงวันหนึ่งแหมนานๆอาจารย์จะเข้ามาเนาะขอบคุณนะอาจารย์ อ่ะคุยต่อเลยเดี๋ยวกินน้ำ
เอาคนอื่นพูดต่อ
น้ำก่อน
ให้โอกาสด้วย
กินน้ำก่อน
อ้าวอาจารย์ค้างไปเลยพี่จียอน
กินน้ำเลย
วิอาจารย์ค้างไปแล้วว่าทำไงดีเนี่ย
คนเข้าคนขึ้นมาสองพันเก้าแล้วย้อน
อ้าวอาจารย์ค้างไปเลย
ๆเอา
หายหมดแล้ว
อาจารย์ค้างเอาไปแล้ว
อาจารย์อึ้งไปเลย
อาจารย์แบตหมดไปแล้ว
อาจารย์ไปแล้ว
ไปแล้วอะ
อ้าวเรียบร้อย
อาจารย์หนีไปแล้วอะ
<laughs>
แบตเหลือน้อยแล้วอาจารย์บอกเมื่อกี้
ก็แกพูดให้จ้ะ
อาจารย์และ
อุ้ยสงสารอาจารย์อาจารย์ไปแล้วอะ
อาจารย์เขาไปแล้ว
อาจารย์บอกกูไม่น่าขึ้นมาเลย
อุ้ยดีใจมากเลยอะที่อาจารย์ขึ้น
ไปนี่ด่า ช่องคนอื่นด่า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 เขาฉ่ำเลยมาเจอช่องจียอนอาจารย์พูดไม่ออก
น่าจะแบตหมด
มินด่า
บ่นพี่ดอพี่จียอนบ่นบ่นฉ่ำ
มินด่า
อาจารย์เขาแบตหมดหรือเปล่า
แบตหมดแบตหมดเลย
เหรออุ้ยสงสารอาจารย์เนาะไม่มีช่องว่าง
มีอะไรลูก
แกพูดเลยอะ
มีเหลือช่องนึง
ยังเหลือยังเหลืออยู่
มีอะไรครับ
สงสัยว่าแกแบตหมดใช่ไหม
ใช่แบตแบตมันจะหมด
งั้นป้าโทรไปแล้วกัน
นี่ถามอาจารย์บอกขอ ขอขึ้นหน่อย <laughs> ขอ ขอพี่เคหน่อย <laughs> ตอนแรก
ไม่ไม่คิดว่าจะใช่นะน่าไม่คิด